สวัสดีครับผม เราจะมาลองธนูกันครับ วันนี้ธนู ทำใหม่ แล้วก็พร้อมจะใส่ว่าวจุฬา ร้อยห้าสิบเซน เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันครับผม
ฟังหน่อยพวกเราขอแสดงความยินดีกับหลิงหลิงที่ได้รับออเดอร์จากประธานหวังและกลายเป็น top sales ของบริษัท ออเดอร์ของประธานหวังฉันต่างหากที่เป็นคนปิดการขายกลายเป็นเธอตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ดังดีมากครับ ดังดีมาก ไว้เจอกันกับอีกคลิปต่อไปนะครับผมกับธนูว่าวร้อยยี่สิบเซนติเมตร ครับสวัสดีครับ